ปีกสุดท้ายของซีซั่นจะรอดไหมวะครับเนี่ยทุกคนข้างเราไม่เอ็กเลยวะสวนทุกดอกเลยไอ้นี่มันสวนทุกดอกเลยทุกคนทุกคนแย่แล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Summoners War Sky Arena นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับปีกสุดท้ายของซีซั่นกันมา ตอนนี้ อาร์ ที เอ หรือว่าโหมดที่ผู้เล่น วี เอส ผู้เล่นเนี่ยจะตัดแล้วตอนนี้มันเหลือเวลาอีกประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆซึ่งตอนนี้ดาวแดงเนี่ยมันต้อง top สามพัน ใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้อันดับของผมมัน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แล้วมันเหลืออีกสี่ชั่วโมงซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าตอนจบเนี่ยมันจะจบดาวแดงไหมถ้าผมปล่อยไว้นิ่งๆอะเนอะเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องตีอีกหนึ่งปีวันนี้ก็เลยจะมาตีซะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องออกไปกินข้าวกับครอบครัวด้วยน่าจะไม่ได้มีเวลามานั่งตีนะฮะก็เลยตีอัดไปเลยละกันไม่รอช้าลุยเลยครับกดอัดแล้วเนาะ จับคู่นานซะด้วยแสดงว่าดาวแดงเขาไม่ค่อยมีคนตีกันแล้ววะ เก้า สี่สิบ จับคู่โคตรนานเลยทุกคนสี่สิบสองวิแล้วทุกคนไม่เคยจับคู่นานขนาดนี้มาก่อนเลย อือหือ เฮ้ย
ทำไปทำอะไร
<laughs> ผู้กันกับจินจะรอดไหมวะครับเนี่ยทุกคน โอ้โหหยุดแวมไม่ได้นะทุกคน โอ้โหเกี้ยงหัวเลยทุกคนแย่แล้ว ปับปับปับ เขาจะฆ่าตัวไหนก่อน อือหือ โอ้โหโคตรแรงอือหือ เอ็กไม่ออกช่วยบอกเหตุผล
เจ๊สีน้ำหด อดล้างตูด
ข้างเราไม่เอ็กเลยวะ ไม่เอ็กสักตัวเลย เขาน่าจะเลี้ยงเลือดเราอยู่นะฮะ รอริวปั่น ยังไง อืมแพนด้าน่าจะเข้าก่อน โหแต่แพนด้าน่าจะโดนบล็อกว่ะเขาน่ายิงใส่แพนด้าเรา ยิงใส่ใบสันว่ะ โอเค โอ้โหแม่ง อี เอ็กซ์ ริวน่าจะปั่นได้นะฮะ โอเคใจเย็นเราชนะได้ทุกคนเราแค่ต้องใจเย็น สวนทุกดอกเลยเย็ดเข้ สวนทุกดอกเลย ไอ้นี่มันสวนทุกดอกเลยทุกคน
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ยังไงไอ้หนู มันเป็นยังไง <laughs> ว้าว จบ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นแวมโต้ที่โคตรไว โอเคทุกคนใจโคตรเต้นเอาจริงๆนะตอนแรกนึกว่าจะแพ้แล้ว <laughs> โอเคเมื่อกี้อันดับ สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เลยนะฮะน่าจะสบายๆแล้วทุกคนแม่เอาเขาไม่อยู่จริงๆคนคนนี้
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
โอเคสบายๆแล้วทุกคนยังไงใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเปิดสกอร์ฉลองซะหน่อยไหนๆก็การันตีหนึ่งแดงแล้วเอาสัก สองสาม ใบแล้วกันเนอะพอเป็นพิธีไหนๆก็อัดคลิปแล้ว สาม สอง หนึ่งไปครับ โอ้โหอย่างผิวอย่างผิวเลยครับตี อาร์ ที เอ ไม่ร้อนก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องเปิดสกอร์ไงมันหาเรื่องเปิดสกอร์ไง เช้าเช้าเหมือนอากาศจะแจ่มใสเกินอีกสองใบแล้วกันนะทุกคนไม่ได้ไม่เอาแล้วไม่ได้ขู่นะ com2us อีกสองใบถ้าไม่มาไม่เปิดไม่เติมด้วย <laughs> แต่ถ้าใครคิดจะเติมเงินนะครับผมทุกคน Powerpay จัดให้นะครับสามารถเติมเงินได้ถูกกว่าเติมเองภายในเกมนั่นเองนะฮะตัดเข้าขายของเฉยเลย skill ขายของเลเวลเก้าสิบเก้าทุกคนกระตุกนิดนึง โดเรมีน้องโดเรมอนโอ้โหแม่งเอ้ยใบเดียวใบสุดท้ายแล้วอุ้ยไอใบนี้กระตุกแรงทุกคน Fuck <laughs> แม่งเอ้ยสาได้ห้าดาวซ้ำอีกแล้วประเด็นคือเราติ๊ก rate up ของไอตัวแฝดนรกด้วยนะถ้าไม่ซ้ำจะเรียกมันว่าคิวปิดสุดน่ารักแต่ถ้าออกมาเป็นซ้ำซ้ายกับซ้ำขวาเนี่ยเราจะเรียกมันแฝดนรกนะได้เอาแต้มไปแลกปีกม่วงวนไปวนมานะฮะ <laughs> โอเคครับผมคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับการตีปีกสุดท้ายของซีซั่นนั่นเองนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดถูกใจนะครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ โอ บี กันไว้ด้วยละกันนะครับที่เรียกว่าจบไวกว่าที่คิดตอนแรกนึกว่าจะต้องตีประมาณสัก สองสามดาบใช่ป่ะเออว้าเข้มๆทุกคนเอาเรื่องจัดไหนดูดินี่ แล้วก็เดี๋ยวซีซั่นหน้าเจอกันใหม่ครับผมมาตีกันยาวๆเนอะเกมนี้มันเกมบำบัดนะฮะบำบัดจิตใจบำบัดสุขภาพปรับสมดุลชีวิต happy happy ก็ต้องมาเจอเกม Summoners War นี่แหละโอเคยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย